สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้
ไอ้เต่ามันย่างพรุ่งนี้ไง
วันนี้นะครับ ก็มาไกลจากบ้านหน่อย แต่มาสี่คันนะครับผมเป็น นาดำนะ ให้ย่ำรูปแล้วก็ ชักล่องนะครับ แต่ว่าไอ้ย่ำแล้วก็รูปแต่ไม่ต้องชักล่องนะครับ กลับมาครบทีมนะครับวันนี้ สี่คันครับ ก็เป็นของช่างเอกแล้วก็ของคันของพี่เจ๊กนะครับแต่พี่เจ๊กไม่ได้มาเพราะว่า พี่เจ๊กไปปั่นนานะครับ แล้วก็พี่สมคิดนะครับแล้วก็ผมสี่คัน สิบเจ็ดไร่ครับวันนี้ทั้งหมด ลุงเขาว่าเขาจะดำข้าวไอ้กขอยี่สิบเก้านะครับ
ไปก็แว่นอ่ะ ไปสามรอบแล้วนะ ดำ
รู้สึกแปลงนี้จะมีอยู่สองบิ้งนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นบิ้งใหญ่หน่อย แล้วก็ทางมีทางล่างนั้นเป็นบิ้งน้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ เขาปั่นหมักไว้เป็นเป็นฟางนะครับ เขาจะดำพรุ่งนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะดำติดหรือเปล่าครับรู้สึกว่าดินมันจะเละเหลือเกินเนี่ย นี่นี่ แต่ลุงบอกว่า มันเละแค่ตรงหูหัวนะ
เติมมันเต็มเต็มล้นเลย
สวัสดีท่านผู้ชมนั่นเนี่ย
สวัสดีครับ
อ่า
เมื่อวานไม่ได้มาครับ
อ่าเมื่อวานไม่ได้มาครับติดฉีดยาข้าวที่บางนาคนะครับเป็นข้าวปีนะฮะ เพราะว่าช่างเอกก็ทำอยู่ที่ บางนาคเลยนะครับ ไปเดี๋ยวลงไปย่ำกันเลยครับ อ่าค่อนข้างจะเละนะครับดิน อ่า โอ้ ดูยันมาไปนะครับท่านผู้ชม โอ้เละนะครับเนี่ย กิ่งนี้ใหญ่นะครับ นะ ได้อยู่ประมาณ ไอ้น่าจะสิบไร่น่าจะได้นะครับ ลุงแกจะดำข้าวไอ้กขอยี่สิบเก้านะครับ โอ้ฟางเยอะนะครับเพื่อนๆ ถ้าฟางเยอะแบบนี้ต้องย่ำให้เละฮะ โอ้ ลุงแกนะครับเมื่อกี้เจ้าของนาอายุเยอะแล้วครับ อายุนี่ก็ประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบแล้วนะครับ ดูยันมาครับเพื่อนๆ โอ้โห ควันเป็นบ่วงหมดเลยนะครับ ข้างๆคันก็จะลมๆหน่อยนะฮะ เพราะว่ารอยรถปั่นเขาเก็บข้างคันนะครับ อันนี้ผมย่ำรูปแต่ไม่ได้ชักล่องนะครับ ก็อยู่ที่ไร่ละร้อยแปดสิบบาทครับผม ถ้าผมชักล่องด้วยก็ไร่ละสองร้อยครับ นู้นพี่สมคิดนะครับไปนู่นแล้วไม่รอใครนะ ผมยังไม่ได้รอบกันเลยนะพี่สมคิดรอไป จะสองรอบนะครับ อ่าโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว สักพักครับเดี๋ยวผมขอย่ำสักพักก่อนครับ อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับผมได้ย่ำเสร็จแล้ว ตอนนี้เก็บ หลวงสองอยู่นะครับไล่เก็บ เก็บฟางให้มันจมนะฮะ จะจะติดลมๆนะครับเนี่ย โอ้ดันกันแหลกเลยฮะ ข้างๆนี่โลมนะครับ โอ้เนี่ยเพื่อนโลมนะครับเนี่ย แต่ก็ยังไม่ถือว่าเท่าไหร่นะฮะ มันเป็นเหมือนร่องรถเกี่ยวนะครับ ไอ้ที่ ลุงเขาจะดำนี่เป็นเป็นดำข้าวปังนะครับไม่ใช่ข้าวปี มันเหมือนร่องรถเกี่ยวนะเพื่อนๆเพราะว่า มันย่ำเอียงไปเอียงมาครับเนี่ย นี่นี่นี่ อ่ะพอแล้วครับเพื่อนๆ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามาสี่คันนะครับใช้เวลาไปทั้งหมดก็ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ ก็ถือว่าไม่นานนะครับแต่ว่าระยำจนกว่ามันจะเละนะเพราะเขาเป็นข้าวดำครับ ลุงแกบอกไม่ไหวนะครับเพิ่งจ้างมันนี่คราวนี้เป็นคราวแรก แต่อายุเยอะแล้วครับหกสิบเกือบเกือบเจ็ดสิบเนี่ยครับ ลองไหม เดี๋ยวเราขึ้นกันแล้วครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนอุปกรณ์ รูปนะครับเพราะว่ายามเสร็จแล้ว ฮะ เอาเพื่อนๆ ที่ดินมันวักขึ้นมาใส่ถาดนะครับเนี่ย โอ้วิ่งควันดำอ่ะ เอาโอเคครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวรูปเลย ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ได้รูปเสร็จแล้วครับ แล้วก็จะเตรียม จะย้ายพื้นนะครับเพราะว่านาลุงเขามีสองพื้นอ่ะเป็นห้าไร่พื้นนึงแล้วก็ สิบสองไร่พื้นนึงนะครับ มันจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนย่ำไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าตอนเอาของขึ้นเนี่ย ย้ายหลายพื้นนี่ก็แย่นะครับ อ่าจากจากที่เป็นฟางเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ อ่าเป็นแบบนี้นะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ลุงเขาจะดำพรุ่งนี้นะครับ เป็นข้าวอ่าก็ขอยี่สิบเก้านะครับผมเห็นลุงแกว่านะเป็นข้าวปังนะฮะ ไอตอนนี้ผมก็มาอยู่พื้นที่สองแล้วนะครับ ย่ำสองคันนะครับเดี๋ยวผมรอสองผมก็ช่างเอกเดี๋ยวรอย่ำไอ้รอรูปนะครับ ปล่อยให้พี่น้องสองสายไอ้สายเดียวกันทะเลาะกันก่อนนะฮะด้วยนี่ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับ อ่าพี่น้องท้องเดียวกันนะครับ <laughs> นี่นะครับความแตกต่าง ระหว่างใบล้อกำลังเครื่องโครงนะครับ มันไปคนละเรื่องเลยนะครับ อ่านี่เป็นร้อยหกสิบนะครับคันนี้ สมคิดซาว เราจะเห็นได้เลยนะเพื่อนๆว่า ใบล้อกับกำลังเครื่องแล้วก็ โคนะครับมีผลทุกอย่างนะครับ ทั้งที่เครื่องต่างกันแค่ แรงเดียวนะ แต่อัตราการวิ่งนั้นโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชม จะน็อกรอบไปกันนะ โอ้ยันมาร้อยห้าสิบนี่ ไปคนละเรื่องเลยนะ ก็วิดีโอชุดนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะต้องลงไปรูปนะฮะ